เฮ้ยมาถึงบ้านเจ้านายแล้ว เจ้านายครับผมมาทำงานแล้วครับ นี่ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหม เร็ว ฉันจะ ไปซื้อของ อ้าว ทำไมเธอมีมอเตอร์ไซค์ล่ะ อีฉันไม่อยากกอดเธอ เออผมก็มีอยู่แค่นี้อ้อ นี่อย่าให้นอนโรงพยาบาลอีกนะ มีอะไรซื้อของบ้างครับ โอ้ นี่ถ้าเธอขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเธอควรบอกฉันตั้งแต่แรกนะ ร้านนี้เลยเหรอครับ ใช่ โอ้โห คนขับตั้งนาน อืมผมก็ไม่ค่อยมีตังค์ งั้นกินอันนี้ก่อนก็แล้วกัน ไงกินวาซาบิอร่อยจัง นายทำไม่ไปเหรอครับ นี่อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ ไม่ ไปพาฉันกลับบ้าน ครับ ถึงบ้านแล้วครับ เอ้ย กว่าจะถึงบ้าน ทำให้เสียเวลาเยอะเลย สามวันต่อมา สามเดือนต่อมา ตอนที่คุณตำรวจมาแล้วครับ เฮ้ย เธอมาทำไม เจ้าหน้าที่คุณตำรวจ ฉันทำอะไรผิด เธอทำร้าย จิตใจ ของผม ผมไปสมัครมาเป็นตำรวจ ลาออกจากคุณ ไม่นะ ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณมุก คุณได้ทำกรรมกับผมไว้หลายอย่าง ดังนั้นคุณก็ต้องเข้าคุก ฉันทำอะไรผิด สุดท้าย เธอก็ได้บทเรียน และต้องเข้ามาอยู่ในคุก ทั้งหมด สามสิบ ปี ปล่อยฉันออกไป เป็นไงกันบ้างครับ ตอนที่สามจบแล้วนะครับ บ๊ายบาย